สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าต้นทุนบ้านหลังนี้นะครับที่ขายเฟส2อยู่เนี่ย ต้นทุนมันเท่าไหร่ขายราคาเท่าไหร่ แล้วก็วิธีคำนวณเนี่ยจะประมาณไหนนะครับ แล้วก็ได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือบ้านหลังเนี้ยหลังข้างหลังผมเนี่ยก็คือเฉพาะตัวบ้านนะ73 ตารางเมตรนะครับ73 ตารางเมตรเนี่ยผมเอา 12,000 คูณนะ เพราะว่าคิดตารางเมตรแล้วไม่เกิน 12,000แล้วก็ 12,000 คูณเลยนะครับ มันได้ประมาณ 870,000นะครับ 860,000 870,000 นี่แหละนะครับ แล้วก็ผมก็คิดทุ่นๆไป 900,000 นะครับตัวบ้านนะ ตัวบ้านอย่างเดียวนะ 900,000 นะครับ ได้ตัวบ้านมาแล้ว ตัวบ้าน 900,000 นะครับ แล้วก็ที่ดินละกันนะที่ดินตรงเนี้ยเฟส2ที่ผมซื้อนะครับ ก็คือผมซื้อแบ่งล็อกขายนะครับ เขาขายตารางวาละ 10,000 นะครับ วิธีการคำนวณที่ดินเนี่ยแยกกับตัวบ้านนะครับ ก็คือเขาทำถนนให้นะ เขาแบ่งถนนให้แล้วนะครับ แล้วก็จะทำถนนให้ขยายเขตน้ำเขตไฟให้นะครับ ก็คือเขาขายตารางวาละหมื่นก็คือหมื่นเลยนะครับ หลังนี้มัน 46.5 ตารางวานะครับ ก็ประมาณ 470,000 นะครับ ก็เอาตีไปกลมๆ 500,000 แล้วกันนะครับ คือถ้าที่ดินเนี่ยผมไม่ต้องมาทำถนน ไม่ต้องขยายเขตน้ำเขตไฟ ไม่ต้องทำท่อระบายน้ำก็คือเจ้าของที่ดินเนี่ยทำให้หมดเลยนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ก็ที่ดิน 500,000 นะครับ แล้วก็อะไรต่อ ก็ต่อมาแล้วกันนะครับ เป็น รอบบ้านแล้วกันรอบบ้าน ก็คือจะมีโรงรถนะครับโรงรถเทพื้นโรงรถ แล้วก็เทพื้นรอบบ้านปูหญ้าอะไรประมาณเนี้ย นะครับ แล้วก็พวกบ่อพักรอบบ้านน่ะ ผมตีไว้ 100,000 บาทนะครับ ตีไว้เพิ่ม 100,000 บาท ก็คือทำโรงรถประมาณ 3-4 หมื่น เทพื้นก็ประมาณ 3-4 หมื่นก็ 80,000 แล้ว แล้วก็ทำ บ่อพักรอบบ้านก็ไม่เกิน 20,000 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ตีไว้100,000นะครับ ก็ ตัวบ้าน 900,000 กับพวกโรงรถพวกอะไรรอบบ้านเนี่ยก็100,000ก็เป็นอาจจะล้านหนึ่งอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ต่อมารั้วครับรั้วเห็นไหมรั้วนี่เพิ่งทำรั้วแหละนะครับ รั้วมันทำหลายหลังไงนะครับ มันก็เลยหารเฉลี่ยออกมาได้นะครับ เหลือหลังละ 150,000 บาทนะครับ เหลือหลังละ 150,000 เพราะว่าที่ดินมันไม่เยอะแล้วรั้วมันก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ตีไว้ 150,000นะครับ เราลองดีดเครื่องคิดเลขเอานะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ อีก 150,000 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆก็คือ พวกค่าโอนของแถมอะไรพวกเนี้ย ค่าโอนของแถมค่าเขียนแบบค่าโปรโมทโฆษณาค่าติดป้ายไวนิลค่าอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็อยู่ในค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ผมตั้งไว้ 150,000 บาทครับ ก็ของผมเนี่ยหลังเฟส2เนี่ยก็คือจะให้ลูกค้าเลือกนะครับว่า โอนฟรีหรือว่าจะเอาของแถมพวกแอร์2ตัวพวกอะไรพวกเนี้ยแอร์2เครื่องน้ำอุ่นปั๊มน้ำแท้งน้ำมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟอะไรพวกเนี้ยของแถมพวกเนี้ย 4-5 หมื่นนะ เฟสหนึ่งให้ทั้งโอนฟรีให้ทั้งของแถมอ่ะ ถ้าเราจะให้ทั้งโอนฟรีให้ทั้งของแถมนะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายนะประมาณ 200,000นะครับ ในราคาบ้านประมาณ2 ล้านกว่าๆนะครับแต่เนี้ยผมตัดออกนะครับถ้าโอนฟรีไม่แถมแอร์ถ้าโอนคนละครึ่งแถมโอนคนละครึ่งก็คือค่าโอนประมาณ 8-9 หมื่นอ่ะโอนคนละครึ่งก็ 4-5 หมื่นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะก็หมดแล้วต้นทุนอ่ะสมมติตัวบ้าน 900,000 ลงรถ รอบบ้าน100,000ก็เป็น 1 ล้านนะครับรั้ว 150,000 อื่นๆ 150,000 ก็เป็น 300,000นะครับก็ 1.3 ล้านแหละถูกไหม แล้วก็ค่าที่ดินอีก 500,000 ก็เป็น 1.8 ล้านนะครับ 1.8 ล้าน หลังนี้ผมขาย 2,290,000นะครับก็คือ 1.3 ล้านนั่นแหละ นะได้กำไร 490,000 บาทนะครับได้กำไร 490,000นะครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะว่า บ้านอย่างนี้ราคาเท่านี้คูณอย่างนี้อย่างนี้ก็หลักการก็ประมาณนี้ครับง่ายๆว่าเฟสหนึ่งอะผม คำนวณตกไปเยอะเลยนะครับเฟสหนึ่ง บ้าน80ตารางเมตรคิดตารางเมตรละ 10,000 ทำไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้ ครับโดนไปจริงๆโดนไป 12,000 กว่าเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็ save ต้นทุนได้เยอะนะครับ เวลาเรารู้เราอะไรเงี้ยเราก็ปรับประยุกต์ใช้เอานะครับ บ้านแล้วก็สำคัญเลยนะต้องวิเคราะห์ตลาดก่อนนะครับว่าบ้านที่เราจะขายเนี่ยในโซนที่เราจะขายเนี่ยเขาขายราคากันเท่าไหร่นะ ขายราคาเท่าไหร่บ้านแบบไหนกี่ตารางวาที่เขาขายดีอะไรเงี้ยอย่างโซนผมอะที่ดินมันค่อนข้างแพงนะครับ เขาก็จะขายกันราคาเนี้ย2 ล้านกว่าครับ2.3 ล้าน 2.4 ล้าน 2.5 ล้านอะไรเงี้ยแล้วแต่ location ด้วยนะครับ location ดีหน่อยก็แพง location ถัดมาก็ถูกหน่อยอะไรเงี้ยโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ